กลับแล้วนะครับกับดวลเพลงดังดาราท้าดวลนะครับตอนนี้ก็ลุ้นกันว่าดาราท้าดวลจะเป็นใครนะครับถ้าอย่างนั้นเราไปพบกับท่านแรกเลยนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับสาวสวยสายท่องเที่ยวผู้รักในเสียงดนตรีหมายเลขหนึ่งคุณใหม่ครับ ทำอาชีพอะไรครับ
ร้องเพลงตามร้านอาหารค่ะ
ครับผมตามร้านขายรองเท้าก็ไม่ได้ร้อง
ไม่ใช่ ไม่เอา
ร้านขายอาหาร
ใช่ค่ะตามร้านอาหาร
ร้านเขาคือร้องเพลงตามร้านอาหารทั่วไปส่วนใหญ่ร้องเพลงแนวไหนครับ
ใช่ ร้องแบบอินดี้เพลงยุคเก้าสิบแล้วก็เพลงตลาดที่มันฮิตๆนะคะ
ที่ฮิตฮิตเก้าสู่นี้เคยเจอได้ร้องเพลงของคุณตั๊กลีลาบ้างไหมฮะ
ใช่ ร้องค่ะของคุณแม่ร้องเกือบทุกเพลงเอ้ยไม่ทุกเพลงสองสามเพลงค่ะ
สามเพลงมีเพลงอะไรบ้างฮะ
หมดห่วง
อ่า
แล้วก็เพลงอะไรนะจำไม่ได้แล้ว
อ๋อจำไม่ได้แล้วนะ แสดงว่าเพลงเพลงคุณดังมากฮะคุณตาครับ
อ่า
ถึงก็จำไม่ได้เลยทีเดียว
ไม่ ธุรกิจเธอ
อ่า
เออแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะคุณใหม่ฮะทำไมถึงเลือกมาเวทีแห่งนี้ครับ
อยากออกทีวีค่ะ
อยากออกทีวี อ่ะอยากใครใครใครดูอยู่บ้างอ่ะที่บ้าน
พ่อแม่พ่อชอบร้องเพลงแม่แล้วก็น้องสาวชอบร้องเพลงทั้งบ้านเลยค่ะ
เอาละครับและวันนี้นะครับคุณใหม่ก็ได้ออกทีวีแล้วอยากจะพูดอะไรกับทางบ้านครับ
จุกะไม่เอาบางประโอนครุกครุกเนียงไงเนียงบ้านเจงทีวีเด้อเชียร์เนียงของเด้อ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยสระนะ
เนียงโนเซรนค่ะ
สเรนเหรอสเรนบาน
จ้ะ จ้ะ
แย่งแม่บ้าน
อยากทำไมอ๋อ
แย่งแม่สระขแมรสระนครศรีธรรมราชบาน
อ๋อ
ฮะ
ขแมรบ
แม่แม่ต้องโนเซรน
มาขแมรเต้
โอ้ สุดยอดเลยค่ะ
เอาคุยกัน
ทำไมอะป๋า
คุณคนที่ไหนแน่วะเอกชัย
เขาได้เขาได้หมดเลย
อีสานก็พูดสเป๊ะเลย
ใช่ค่ะพูดเหมือน
เออ
นี่ว่าพูด
มากเลยค่ะ
อันนี้เขาแล้วพูดอะไรพูดภาษาโปรตุเกสกันอยู่
ขแมได้อีก
ไม่เขาบอกว่าก็ถามเขาว่าเขาบ้านอยู่ที่ไหนก็บอกว่าอยู่
ฮะเขาเม ไม่คิดพูดว่าอะไรบ้าง
เออพี่จ๋า
สุรินทร์
สุรินทร์
อ่า
อ่ายายแม่บ้านแม่แม่รบไปตะเนิบก็เป็นเขมรกินข้าวเหนียว
อ่า
อ๋อ
เอ้
อ่า
ย
สระสระนครศรีธรรมราชบาท
อ่า
แปลว่า
ก็มาจากนครศรีธรรมราช
นี่น้องน้องใหม่เขาบอกว่าพี่พี่พูดชัดมากเลยนะฮะ
เหรอเหรอ
ใช่ค่ะพูดชัดมากเลยค่ะชัดกว่าหนูอีกมั้งเนี่ย
เอาคุณเจริญบานคุณเอาคุณเจริญ
เออ
อ่าสลองกองแกง
บาน
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณแปลว่าขอบคุณคุณปิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใหม่แต่ภาษาเขมรมีมาลงกงเองด้วยเหรอ
คุณปิง
ไม่ไม่มีค่ะ
อ่า
ไม่มี
นี่เป็นเป็นคนขแม
สุรินทร์ค่ะเขมรค่ะ
สุรินทร์สามารถพูดไปเหมือนคุณยิ่งยงปะ
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
ประมาณนั้น
อายิ่งยงนั่นเป็นคนศรีสะเกษ
มายิ่งยงศรีสะเก ษ
อ๋อ
พ่ออยู่ใกล้กัน
คือถ้าเป็นภาษาเขมรเนี่ยในเขตสุรินทร์หรือว่าในเขตศรีสะเกษเนี่ย
ครับ
ศรีสะเกษบุรีรัมย์
บางอำเภอก็จะพูดเขมร
เหรอ
ใช่
บางอำเภอก็จะพูดลาวก็แล้ว
ก็พูด ใช่
เออ
แต่
แล้วแต่ใช่ไหม
บางอำเภอเขาก็จะพูดสวย
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ครับ
โอ้
โอ้นี่
ใช่ค่ะ
นี่นี่รู้ลึกมากเลยใช่ไหมฮะ
แสดงว่าพ่อไปเล่นแถวนั้นบ่อย
เฮ้ยพี่ถามจริงมีจังหวัดไหนที่พี่ไม่ได้ไปอยู่มั้งไหม
ไม่เป็นคนชอบเป็นคนชอบเป็นคนชอบชอบศึกษา
อ่ะ นะฮะแล้ววันนี้เต็มที่นะครับหมายเลขหนึ่งคุณใหม่ครับ อ่า ไม่ครับ
จะเป็นใครฉันก็ไม่แคร์ขอให้รักแท้เท่านั้นก็พอ รีบไปขอก็พอได้เลยอย่ามัวนิ่งเฉยฉันนั้นกำลังรอ ขอเสียงหน่อยจ้า ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉันถึงได้จำอยู่ได้ตลอดวัน จนไม่มีเวลาทำงานใครบนถึงฉันถึงจะมาเชยฮัดเชยคนบนคงไม่ไกลไม่ไกลอยู่ซอกรอกไหนทำไมไม่เปิดเผยอยากเห็นคนที่เฝ้าบนหาอยากเห็นหน้าตาของเขานั้นจังเลยจะสูงต่ำดำขาวแค่ไหน จะขี้เหร่รูปหล่อปานใดถ้าถูกอกถูกใจจะมอบใจให้เลย ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉันถึงได้จำอยู่ได้ตลอดวัน จนไม่มีเวลาทำงานใครบนถึงฉันถึงจำฮัดเชยฮัดเชย โยกได้จ้า หาจะหายจับยามสามตาพอถ่ายใจว่าคงเป็นคุณนารูปหล่อ หรือจะเป็นคุณพี่เสื้อแดงที่ยืนยิ้มแช่งอยู่ข้างๆสามรอ หรือจะเป็นคุณพี่เสื้อเขียวที่มาคนเดียวหรือมีคนคอยรอ แล้วคุณพี่ที่ใส่เสื้อลายรู้นะคิดอะไรทำไมไม่มาติดต่อ อยากพันไปให้ไกลกว่านั้นก็ว่าเป็นทหารที่หน้าตาแสนหล่อ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่กำนันครูประชาบาลหรือว่าอบต หรือว่าเป็นอาเซียอาตีท่อแก่โรงสีหรือท่อแก่โรงบอ หารถเมล์ลิเกตำรวจต้องมีเงินมาอวดเป็นห้อเป็นห้อ จะเป็นใครฉันก็ไม่แคร์ขอให้รักแท้เท่านั้นก็พอ รีบไปขอกับพอได้เลยอย่ามัวนิ่งเฉยฉันนั้นกำลังรอ ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉันถึงได้จำอยู่ได้ตลอดวัน จนไม่มีเวลาทำงานใครบนถึงฉันถึงจำฮัดเชยฮัดเชย ฮัดเชย